สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับเกม ARK VALGUERO กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเราก็จะไปจับแหลกดีกว่าครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีว่าสัตว์นะมันเกิดบางที่เนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับโอเคทีนี้นะครับเราก็จะไปจับสัตว์แปลกๆดีกว่าครับที่มันมีความสามารถต่างๆนะครับโอเคไปเลยไป หานกตัวนี้แหละ ขึ้นไปเลย โอเคบินไปเลยบินไป อืม มันมีอะไรบ้างวะข้างล่างเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าข้างล่างมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ ว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างครับโอเคไป เปิดกล้องดูดิ โอ้ เฮ้ยทำไมสุดยอดจังเลยวะ ว้าว บินสูงๆก่อนครับ เราจะได้เห็นอะไรได้ชัดเจนนะครับไป ตรงแอ่งน้ำนี่น่าจะมีตัวอะไรมาเกิดบ้างวะ อืม ต้องมีสัตว์แปลกๆบางตัวมาเกิดดิครับ มา ไปกันดีกว่า ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมเสียงเพี้ยนมากเลยครับเดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ แม่งบ้าบอชิบหายเลย โอ้ย อืมตรงนี้น่าทำเป็นบ้านมากเลยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับเหมือนเหมือนเป็นสนาม อะไรที่อยู่ชั้นบนเลยครับ สนามสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูก้อนก้อนใหญ่ตรงนู้นดีกว่าครับไอ้ภูเขาก้อนใหญ่นั่นครับไปไปดูเลย ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาเกิดบ้างครับ อืมเฮ้ยอะไรอ่ะจับได้เปล่าวะ เฮ้ยจับได้ครับไอ้ตัวนี้หุ่นยนต์นี้จับได้ครับ โอ้ มาเลย มา ฮึบ โอ้อะไรนะ Enforcer เหรอเออลืมชื่อแล้วอ่ะ เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว มามาเฮ้ยตัวสะท้อน damage อย่ายุ่งดิ Enforcer เอ้ยมันสลบยากจังเลยเฮ้ยอุ้ยค่าสลบมันเป็นแสนได้เหรอเฮ้ย ทำไมมึงควรส้นตีนอะไรอย่างนี้วะไอ้ห่านี่ ฮะ เดี๋ยวกูขอจริงให้มึงสลบก็พอละ เออ เฮ้ย โอเค อย่าเพิ่งไปไหนนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย กูต้องขึ้นนกแล้วอ่ะ มา โอเค โอ้ เนี่ยผมเบื่อระบบการกระโดดของมันเนี่ยครับช่วยปรับปรุงดิ โอ้ย ไม่อยากด่าผู้พัฒนานะเว้ย โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันหลังจากที่ Enforcer นี่จับได้แล้วครับโอเคครับหลังจากที่เราจับ Enforcer ได้แล้วครับแล้วเราก็อ่าเหมือนจะติดบั๊กนะครับโห เหมือนจะทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ ว้าว โอ้โห Enforcer มึงออกไปไม่ได้สินะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคเก็บ Enforcer ไปเลยครับเก็บมันไว้เก็บมันไว้ โอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอย่าทำนกกูไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ อย่าทำนกกูไอ้เหี้ยอะไรมึงอะฮะอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเอออะไรมึงเออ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 มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะฮะออกไปไอ้ raptor เอ้ยปะโถเอ้ยคิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะเออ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  สลบไปซะ เออ ไป ไปกันเลย โอ้โห แค่จะจับ Enforcer นี่ใช้เวลานานมากเลยครับแล้วมันก็น่าเบื่อไอตัวเหี้ยพวกเนี้ยแหละ โหผมนี่รำคาญมากเลยครับ เปิดสแกนดิ อ้าวเฮ้ยทำไมเปิดสแกนไม่ได้ล่ะ เออเปิดได้แล้ว โอเคเมื่อกี้ผมก็ไปติดตั้งภาษาไทยอยู่ครับอืม อ๋อมันอยู่กับไอ้กิฟฟินพิษนี่หว่า โอเค ทางใจดีนะครับ เอาผู้อันตรายออกไปก่อนเลย โอเค อยู่ตรงนั้นแหละ ไป ทางนั้นเราก็จะจับตัวนิ่มไฟกันเลยครับมา จับตัวนิ่มไฟเลยเออนั่นแหละ ไม่โดนไม่โดน สลบแล้วมา โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันจับได้เลยกันครับ โอเคครับหลังจากคราวนี้ตัวนี้ก็จับได้แล้วครับโอเค มา โอ้โหดูสวยงามมากเลยครับเฮ้ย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 อะไร เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย เฮ้ย หยุดดิ หยุด โอเค รีบๆไปกันก่อนดีกว่า ก่อนที่ค่าสลบของเราจะขึ้นครับ ไป โอ้ย น่าเบื่อมังกรจังเลยครับ โอเค ในที่สุดเราก็จับสัตว์สองตัวมาได้แล้วครับ จากนี้เราก็กลับบ้านกันเลยครับ อือหือ เสียเวลาท่อนแรกมาเยอะเลยครับ โอ้โห เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยครับ เวลาจับสัตว์นี่มันก็ไม่ง่ายเลยครับ เนี่ยครับผมถึงบอกว่าให้จับแหลกไปเลยครับ อือหือ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าเบื่อมากๆเลยครับ เฮ้ได้แล้ว มา ออกมา เออ นั่นแหละ ต่อมาอีก Enforcer โอเค สุดยอดไปเลยครับ อือหือ ว้าว ดูดิว่าไอ้นี่ต้องใช้อะไร อ๋อ ต้องเอาที่ขี่มาสินะ โอเค Enforcer ล่ะ อ้าว Enforcer ต้องใช้ที่ขี่อีกเหรอ โอเค โอเค ต้องใช้ที่ขี่เนาะ โอเค เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะไปจับสัตว์อื่นๆดีกว่าครับ หลงผมจะพามังกรตัวนี้ไปเลยครับ ไป เฮ้ ดูซิว่า ตรงพื้นที่ที่เรามาประจำเนี่ย มันมีอะไรมาเกิดบ้างครับ โอ้ ไม่เปลี่ยนไปเลยครับ ตรวจเช็คเลือดของแต่ละตัวดีกว่า เช็คเลือด เช็คค่าสลบ เฮ้ย ไอ้ใกล้ๆอินโนเมนะเล็กนี่มันคือตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรอะ อยู่ใกล้ๆอินโนเมนะเล็กอะ อ๋อ สเตโกนี่เอง ตอนแรกนึกว่าไอ้หางตุ้มพันธุ์ใหม่ครับ นึกว่าแองไคโลพันธุ์ใหม่ อืม ต้องมีตัวอะไรมาเกิดบ้างวะ แถวนี้ เอ้ย มันต้องมีตัวอะไรมาเกิดบ้างดิ อืม ขนาดบินยังแหลกเลยครับ โอ้ อืม เราจะได้อะไรบ้างไว้เนี่ย ในชีวิตนี้ อุ้ย เทเลเบิร์ดเพิ่งมาเกิดสามตัวเลยครับ น่าจะเป็นเทเลเบิร์ดธาตุ โอ้พอมาเกิดแล้วมันเอาเรื่องเลยครับ โอ้โห ไป ผมรำคาญเสียงปีกของมังกรจังเลยครับอืม เป็นอะไรที่แบบว่าโหมันกลบเสียงพูดมากเลยครับ ไป ดูทางนั้นกันว่ามันมีตัวอะไรมาเกิดบนภูเขานี้บ้าง ต้องมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งมาเกิดดิ ต้องดูเรื่อยๆครับ อืม นี่คือ MORELLATOPS ธาตุอะไรเฮ้ยธาตุไฟนี่หว่า MORELLATOPS ธาตุไฟครับเจอแล้วครับ โอเค ตามหาพอดีเลยเลเวลก็โอเคแล้วครับ มา มาเลย MORELLATOPS ธาตุไฟเออ จับได้แล้วครับโอเค ว้าว ในที่สุด เราก็จับมันได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเจอตอนที่มันตื่นแล้วกันครับ โอเคครับ MORELLATOPS ธาตุไฟก็ตื่นแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บมันเลยครับ เก็บเลยเก็บเลย รีบๆเก็บซะ ว้าวเรียบร้อยแล้วไป โอเค เหลือแต่ธาตุอะไรบ้างนะ MORELLATOPS เนี่ยธาตุสายฟ้าก็มีแล้วธาตุพิษก็มีแล้วเฮ้ยเหลือแต่ธาตุน้ำแข็งนี่หว่าแล้วน้ำแข็งนี่มันเป็นสีอะไรวะธาตุน้ำแข็งเนี่ย วันนี้เราก็โชคดีหน่อยครับอืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคำว่าโชคดีดีกว่าเอาโชคได้ดีกว่าครับ <laughs> โชคดีนี่มันแบบว่า มันเหมือนเป็นลางหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับโอเค อืม ว้าว โอ้ยอดเลยครับ อืม ต้องมีตัวอะไรมาเกิดบ้าง ตัวดีๆมาเกิดมีไหมเนี่ย เอ๊ ตรงแถวนี้ล่ะ เออเอาเอาเอารังแกชาวบ้านอีกไอ้ห่านี่ อ๋ออัลฟาโดโดนี่เองอืมเฮ้ยที่มันถิ่นของโดโดโดยเฉพาะเลยนี่หว่าทางอัลฟาโดโดนี่จับไม่ได้อยู่แล้วแน่นอน ต้องฆ่ามันซะไอ้ตัวดีโล ดีโลต้องฆ่ามันครับ มันเป็นสัตว์ที่มันกวนตีนมาก มากๆเลยล่ะโอ้โห อะไรอะไร อืม น่ากลัวและอันตราย โอเค ดูเรื่อยๆดีกว่าครับโอ้ บ้า เราเห็นนกจับปลาได้ครับโอเค ไป หวังว่าจะต้องมีตัวอะไรมาเกิดบ้างนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่สัตว์ดีๆจะมาเกิดโอเค โอ้ บ้าบอว่ะ ตรงลานน้ำแข็งน่ะรู้สึกว่าสัตว์มันไม่ค่อยมาเกิดเลยครับไอ้พวกสัตว์ที่มันเป็นเทพๆทั้งหลายนะครับ โอ้โห แล้วเวลาเราจะต้องจับเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยครับ พวกสัตว์เทพจับไม่ง่ายนะครับบอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวต้องไปผลิตไอ้พวกไอ้นั่นไอ้นี่มาอีกครับ โห มันกินอาหารที่แบบว่ายุ่งยากมากครับไอ้พวกสัตว์เทพอะ แต่มันก็คุ้มดีนะครับว่า สมกับ อ่าที่ได้นะครับ สมกับอะไรที่ได้มานะครับเออไอยอดหินแหลมนี่มัน มันมีอะไรมาเกิดบ้างวะ มันมีสัตว์ธรรมดา มาเกิดเพียบเลยครับ เอ้ย สลบไปซะ เออ เห็นแล้วหมั่นไส้ไหมเฮ้ย มันก็ต้องสลบไปก็ยังดีกว่าไม่ต้องมาวุ่นวาย กับชาวบ้าน พวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยชอบวุ่นวายกับชาวบ้านครับ โอเค ลงไปดูป่าเรดวูดกันเลยครับว่า มีตัวดีๆตัวไหนมาเกิดบ้างป่าหญ้าแห้งนี่ก็ มีแต่สัตว์ธรรมดามาเกิดเพียบเลยครับ โอ้ ไม่ค่อยเห็นสัตว์ดีๆมาเกิดเลยครับ อือหือเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า ดูทางนั้นดูทางนั้นบ้างต้องมีตัวดีๆมาเกิดบ้างสักตัวหนึ่ง พามอัลฟาแอนไคโลนี่หว่า เนี่ยไอ้เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย มึงไปเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มัง มังกร เฮ้ย โอ้ยอยู่ไหน มังกรเฮ้ย เนี่ยผมเบื่อไอ้เสือตัวนี้แหละครับโอ้ย เฮ้ยตีกันไกลๆดิ อยู่ไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยแมลงเฮ้ย เนี่ยผมเบื่อไอ้เสือตัวนี้แหละครับใครที่เข้าป่าเรดวูดนะครับระวังไอ้เสือเหี้ยพวกนี้ให้ดีๆนะครับ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยครับโอ้ยคาโน่อีก คาโน่คาโน่คาโน่มึงจะเอายังไงฮะ ตามมาไหมเนี่ย มาเลย อยู่ไหนแล้ว โอ้มึงร้องข้างบนทำเหี้ยอะไรวะ โอ้โหเอ้ย โอ้โหมึงลงจอดตรงนั้นด้วย แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ต้องหามุมครับต้องหามุม อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยมังกรอยู่ไหน โอ้ยเยอะเลิกวุ่นวายกับกูสักทีได้ไหม เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะฮะฮะมีปัญหาหรือไงเฮ้ยเฮ้ย บ้าบอวะ อยู่ไหน มังกร เปิดแท็บดูชื่อ กูน่าจะเปิดแท็บตั้งนานแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยถอยหลังมา ได้เวลาล้างแค้นกันแล้ว มาเลย ไหน ไอเสือมันอยู่ตรงไหนแล้ว ฮะ เฮ้ยทำไมเกมอาร์คมันติดบั๊กเยอะมากเลยวะ โดยเฉพาะคนขี่กับคนน่ะ โอ้โห บั๊กเยอะชิบหายเลย นั่นคือตัวนิ่มอะไร น่าจะเป็นตัวนิ่มธรรมดา ดีนะที่ผมมีชุดเกราะอย่างดีครับ อือถ้าเกิดว่าผมไม่มีชุดเกราะนะ ป่านนี้ผมตายไปนานแล้วครับอืม แล้วก็ระวังเสือให้ดีนะครับ เสือมันชอบอยู่บนต้นไม้นะครับ ระวังด้วยเมื่อกี้โดนไปทีนึงแล้วโอ้โห บ้าบออ่ะ แม่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นตัว MORELLATOPS กันดีกว่าครับ เราก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยก็ถือว่าโชคดีแล้วครับตอนนี้ มา โอเค ลงทางนี้เลย ไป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 ออกมา Morellatops โอ้โห ว้าว อุ้ย สวยงามมากเลยครับ เฮ้ยมันดูดีว่ะ Morellatops ตัวนี้ ดูดีมากๆเลยครับ อืม ว้าว แถมดูสวยด้วยครับ อืม สุดยอด ต้องใช้ที่ขี่ไหมเนี่ย ต้องใช้ที่ขี่ด้วยครับ โอเค มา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  โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้า ถ้าผมอยากจะเล่น Morellatops นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคสำหรับ Metal Future ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ